เทศบาลตำบลห้วยกะปิ ได้รับรางวัลการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเภทโดดเด่นและประเภททั่วไป ที่ผ่านเกณฑ์การบริหารจัดการที่ดี ได้รับรางวัลจำนวน แปดแสนสองหมื่น บาท โดยเสนอโครงการการจัดตั้งศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลห้วยกะปิ เดิมเป็นชุมชนเกษตรกรรม มีอาชีพเพาะปลูก การทำไร่นา ไร่อ้อย และไร่มันสำปะหลังเป็นหลัก ปัจจุบันสภาพชุมชนเปลี่ยนไป เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติในตำบลห้วยกะปิ ส่วนมากจะเป็นแหล่งหิน เช่น หินแกรนิต หินลูกรัง หินผุ และหินคลุกสำหรับถมถนน จนทำให้มีธุรกิจเกี่ยวกับการทำเหมืองหิน และโรงโม่หินเกิดขึ้นในตำบล ทำให้มีผลกระทบเกิดปัญหาด้านสุขภาพ และสาธารณสุขกับประชาชน โดยเฉพาะมลภาวะทางอากาศ เช่นฝุ่นละออง จึงทำให้ประชาชนมีแนวโน้มเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังสูง นอกจากนี้ยังมีปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในชุมชน เนื่องจากการย้ายถิ่นฐานของประชาชนเข้ามาอยู่อาศัยในเขตเทศบาลมากขึ้น การจัดตั้งศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ ศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ เกิดจากการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ภาคเอกชน ผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล คิดริเริ่มในการสร้างจิตสำนึก การมีส่วนร่วมรับผิดชอบความเป็นอยู่ของประชาชนในตำบล ในเรื่องของการส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพของตนเอง ให้มีความสมบูรณ์และแข็งแรง ไม่ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาหรือลดอาการเจ็บป่วยให้กับประชาชนในตำบลให้น้อยลง ทั้งนี้ภาคเอกชนมีส่วนในการสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์สุขภาพ เช่น ในการมอบทรัพย์สินเป็นอาคารพร้อมที่ดิน อุปกรณ์ในการออกกำลังกาย จัดหาเครื่องปรับอากาศมาให้บริการประชาชนในห้องฟิตเนส และจัดหาที่นั่งให้ประชาชนได้นั่งพักผ่อนหลังออกกำลังกาย ให้กับศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ และมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ มีกิจกรรมให้บริการในการออกกำลังกายแก่ประชาชน เช่นการจัดให้มีห้องฟิตเนส พร้อมเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย กิจกรรมกีฬาเซปักตะกร้อ กิจกรรมกีฬาแบดมินตัน กิจกรรมกีฬาฟุตซอล กิจกรรมกีฬาเทเบิลเทนนิส กิจกรรมกีฬาวอลเลย์บอล เป็นต้น ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเป็นสังคมรักการออกกำลังกายที่ยั่งยืน ในแต่ละปีมีการจัดทำสรุปรายงานสถิติ ผู้เข้าใช้บริการประจำปี เสนอผู้บริหารรับทราบอย่างต่อเนื่อง เทศบาลตำบลห้วยกะปิ จัดหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการให้คำแนะนำให้ประชาชนสามารถใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับวัย มีคณะกรรมการจากภาคเอกชนเข้ามาร่วมวางแผนพัฒนา และส่งเสริมให้ศูนย์สุขภาพตำบลห้วยกะปิ มีความทันสมัยในการให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง ประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานศูนย์สุขภาพจากทุกภาคส่วนได้ตระหนักเห็นความสำคัญเพื่อรองรับการจัดโซนพื้นที่สำหรับผู้เข้าใช้บริการตั้งแต่วัยเด็ก เยาวชน วัยทำงาน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ สามารถเข้าใช้บริการศูนย์สุขภาพได้ทุกช่วงวัย และสามารถกำกับดูแลด้วยความใกล้ชิดกับผู้ใช้บริการ มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถตรงกับสายงาน ส่งผลให้ผู้เข้าใช้บริการประทับใจ และมีสถิติเข้าใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ลดภาวะอาการเจ็บป่วยลดลง ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีความรัก ความสามัคคี ครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เทศบาลตำบลห้วยกะปิ มีโครงการที่ต่อยอดได้แก่ โครงการจัดทำศูนย์ข้อมูลสุขภาวะ คนรักการออกกำลังกาย เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในด้านสุขภาพที่ดีขึ้น และเพื่อกำหนดนโยบายส่งเสริมการดูแลสุขภาพประชาชนต่อไป กิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายแบบยั่งยืน เช่น จัดโครงการฝึกอบรมกีฬาฟุตซอลให้กับเด็กในโรงเรียนเขตพื้นที่ตำบลห้วยกะปิ จัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลระหว่างโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลห้วยกะปิ